ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มการ์ดอัพดาวเพื่อหาการ์ดอัพดาวไปอัพค่า HP เจ้าตัวละครด้วงของผมนะ เพราะว่าในวันเสาร์หน้านะครับผมมีแผนว่าผมเนี่ยจะนำเจ้าตัวละครด้วงไปลงทางฝั่งศึกดวลฮีโร่และทีมปีศาจของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วงหรือว่าโบลอสตอนนี้เนี่ยค่า status หรือว่าค่าพลังต่างๆ มันยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับและถ้าผมยังไม่ได้ทำการอัพอะไรให้มันเลยแล้วไปลงทางฝั่งศึกดวลปีศาจตอนนี้ ผมคิดว่าทีมชุดนี้ของผมนะครับไปลงทางฝั่งศึกดวลปีศาจเนี่ยน่าจะตกรอบตั้งแต่รอบ32ทีมหรือไม่ก็รอบ6ทีมนะครับเพราะในคลิปนี้ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องมาทำการอัพค่าพลังต่างๆให้เจ้าตัวละครด้วงนะครับที่น่าจะเป็นตัวแบกทางฝั่งปีศาจก่อนที่โกเคสึจะเข้ามาในเสาร์หน้านะครับเพราะเสาร์นี้เนี่ยโกเคสึมันยังไม่เข้ามานะผมก็เลยอยากเข้าไปลองทางฝั่งศึกดวลปีศาจดูก่อนนะครับว่าก่อนโกเคสึจะเข้ามาเนี่ยทีมผมสามารถไปได้ถึงรอบไหนนะครับและพอโกเคสึเข้ามาเนี่ยทีมผมจะไปได้ถึงรอบไหนนะก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดมากไปมากกว่านี้นะครับเราจะมาทำการเริ่มสุ่มการ์ดอัพดาวกันเลยนะครับก็สำหรับการสุ่มการ์ดอัพดาวในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเพิ่ม rate drop ด้วยนะครับจาก 13.3% มาเป็น 18% นะก็ผมมีการ์ดอัพดาวอยู่ที่ 97 ใบนะครับเดี๋ยวจะขอซื้อเพิ่มอีกสัก3ใบแล้วกันนะครับผมให้มันครบ100ใบนะครับโอเคก็ซื้อไปนะแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาทำการสุ่มฟรีกันก่อนแล้วกันนะครับผมกดฟรีครั้งแรกผมจะขอเลือกที่มุมขวาบนแล้วกันนะครับ ไม่ได้มานะครับผมงั้นเราก็จะเปิดเลข5ครั้งนะเปิดรอบแรกนะครับผมความเกลือก็มาเยือนเลยนะครับผมการ์ดอัพดาวไม่ออกสักอันนะโอเคกดต่อนะครับรอบที่2การ์ดอัพดาวก็ไม่ออกนะครับเอ้ยเดี๋ยวมันเพิ่ม rate drop จริงปะเนี่ยโอเครอบที่3หน่อยนะครับ รอบที่3ก็ออกมาอันเดียวนะครับผมรู้สึกว่าผมสุ่มตอนที่มันไม่เพิ่ม rate drop การ์ดอัพดาวกับตอนเพิ่ม rate drop การ์ดอัพดาวเนี่ยความเกลือมันก็เหมือนกันเลยนะครับโอเคมาดูที่รอบต่อไปนะครับ โอเครอบนี้ได้การ์ดอัพดาวมาแค่1อันนะครับก็เหมือนรอบเมื่อกี้นะต่อไปเลยครับผม รอบนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเพิ่ม rate drop จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวขอรีตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับทำไมมันเกลือจังนะครับผมตอนนี้ผมเพิ่งได้การ์ดอัพดาวมาแค่2ใบเท่านั้นเองนะครับโอเคเปิดไปครับ ได้มาอีกนะครับเป็นใบที่3นะก็มาดูกันว่า100ตั๋ว supply ของผมนะครับจะได้การ์ดอัพดาวกี่ใบตอนนี้ได้มา3ใบแล้วนะครับก็ต่อผม4ใบนะครับผม ต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ยังคงอยู่แค่4ใบนะครับ กดต่อเลยนะครับ ได้มีอีก2นะครับก็รวมกันเป็น6ใบนะต่อเลยครับผม ได้มาอีก2นะครับก็จาก6บวก2ก็เป็น8นะ กดต่อครับ รอบนี้ก็ได้มาอีก1นะครับก็รวมเป็น9ใบ กดต่อเลยครับผม อันนี้ก็ได้มาอีก1การ์ดนะครับตอนนี้ก็เป็น10ใบนะต่อครับ รอบนี้ไม่ได้นะครับก็ยังอยู่แค่10ใบเหมือนเดิม กดต่อเลยครับ รอบนี้ได้มาอีก1นะครับก็เป็น11ใบต่ออีกรอบครับผม ได้มาอีก2นะครับก็เป็น13ใบ ต่อยครับผม รอบนี้ดวงดีนะครับผมได้มาอีก3ใบนะครับรวมกับที่เราสุ่มได้เมื่อกี้มา12ใบก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มา15ใบนะครับก็เดี๋ยวผมจะซื้ออีก1อันแล้วกันนะครับเพื่อสุ่ม6รอบสุดท้ายนะ ตอนนี้เรามีอยู่15ใช่ไหมล่ะครับผมมาลุ้นรอบสุดท้ายกันว่าผมจะได้มากี่ใบนะครับ ได้มาอีก2ใบนะครับรวมเป็น17ใบนะครับผมก็สรุปนะครับเปิดไป100รอบนิดๆนะครับได้มาที่17ใบนะครับแต่ว่าเราได้ตรงเศษตรงนี้มาทำการแลกเพิ่มได้ต่อนะครับก็น่าจะแลกได้ประมาณ4อันนะก็แลกมาตอนนี้เราก็จะมีการอัพดาวรวมอยู่ที่25ใบนะครับผมแต่ว่าเรายังเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเป็นทางฝั่งของการเปิดวัสดุวิจัยนะครับก็เราจะมาเปิดให้หมดเลยนะเพราะว่าเราต้องการเศษไอ้นี้นะครับผมในการไปแลกเป็นการ์ดอัพดาวนะครับก็เปิดไปครับผมอันนี้ผมก็ไม่หวังว่าจะได้เศษคอหรือว่าเศษโซยแล้วนะเพราะมันออกค่อนข้างยากพอแลกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่26ใบก็เดี๋ยวเราไปทำการอัพกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปทำการอัพเจ้าตัวละครด้วงของผมเดี๋ยวเรามาดูค่า status ต่างๆของเจ้าตัวละครด้วงของผมก่อนเลยกันว่าตอนนี้เนี่ยมีค่าพลังโจมตีเท่าไหร่ป้องกันเท่าไหร่ HP เท่าไหร่นะครับก็กดมาดูนะครับผมก็จะมีค่าพลังโจมตี 230,000 นะครับป้องกัน 75,000 แล้วก็ HP นะครับผม 2,870,000 นะก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะเน้นอัพแค่ค่า HP นะครับให้มันขึ้นถึง3ล้านก่อนนะก็มาดูกันว่าผมจะสามารถทำค่า HP ได้ถึง3ล้านหรือเปล่านะครับก็ถ้าผมต้องการที่จะอัพค่า HP ของเจ้าตัวละครด้วงให้มันสูงๆนะครับเราก็จำเป็นที่ต้องมาอัพผ่านตรงการ์ดนะครับเพราะตรงการ์ดเนี่ยจะเป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มค่า status ต่างๆให้ตัวละครของเราได้มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับการ์ดส่วนแรกนะครับผมก็จะเป็นตรงการ์ดพิเศษนะตรงตาเฉพาะตรงนี้เลยนะครับจะเป็นการอัพเพื่อเอา HP เป็นเปอร์เซ็นต์นะทุกดาวที่เราอัพนะครับผมมันจะเพิ่มค่า HP 10% ตอนนี้ตาเฉพาะของเจ้าตัวละครด้วงผมเนี่ยก็ลดลงมาเหลือแค่4ดาวเท่านั้นนะครับเพราะผมได้ทำการรีไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับเพราะในตอนนั้นนะครับผมคิดว่าถ้าโกเค็สึเข้ามาเนี่ยผมจะขาดไอเศษตาบังกรตรงนี้นะครับเพราะไอเศษตาบังกรตรงนี้เนี่ยถ้าผมอัพ2อันนี้ด้วงผมก็จะไม่มีเหลืออัพให้เจ้าตัวละครอย่างโกเค็สึถ้ามันเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะใช้ตาอันนี้เหมือนกันนะและการอัพตาเฉพาะของด้วงจาก4ดาวไป5ดาวเนี่ยมันจะใช้ตาบังกรนี้ถึง2อันเลยนะครับในตอนนั้นผมมองว่ามันจะคุ้มกว่านะครับถ้าผมจะรีแล้วก็เก็บไอตา2อันนี้ไว้อัพเลือดที่เจ้าตัวละครโกเกสึนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมต้องการที่จะมาดันค่า HP เจ้าตัวละครด้วงเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกอัพมันกลับขึ้นไปนะครับผมเป็น5ดาวเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็ทำการกดอัพขึ้นไปนะครับก็จะได้เลือดกลับคืนมาอีก 10% นะตอนนี้เราก็จะเหลือการอัพดาวเพียงแค่10อันเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราอัพตาช่องเจ้าตัวละครด้วงขึ้น5ดาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าด้วงผมมีค่า HP อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็จะอยู่ที่2ล้านนะครับผม957,000นะก็เท่ากับว่าในตอนนี้ถ้าผมสามารถเพิ่มค่า HP ของเจ้าตัวละครด้วงได้อีกประมาณ 40,000 นิดๆนะครับผมก็จะสามารถทำด้วงผมเนี่ยมีค่า HP ถึง3ล้านได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปอัพในส่วนอื่นกันต่อเลยนะสำหรับในส่วนต่อไปที่ผมจะอัพเนี่ยก็จะเป็นตรงเซตอุปกรณ์นะครับที่ตอนนี้ผมได้ถอดชุดสูทของเจ้าตัวละครด้วงออกไปแล้วก็มาใส่เป็นชุดที่เป็นอุปกรณ์สีส้มที่บวกค่า HP ด้านบนเป็นตัวเลขแล้วก็ด้านล่างเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนะครับก็เราจะมาทำการอัพดาวนะครับผมให้อุปกรณ์พวกนี้กันนะครับก็เริ่มจากการอัพอันนี้นะครับผมให้ขึ้นเป็น2ดาวนะ โอเคอัพไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาอัพอันนี้ด้วยนะครับผมให้ขึ้นเป็น2ดาวนะครับ ตอนนี้การ์ดอัพดาวของผมเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่2ใบเท่านั้นนะครับแต่เรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าหลังจากที่ผมได้อัพดาวอุปกรณ์นะครับผมก็มาดูกันว่าค่า HP ของเจ้าตัวละครด้วงผมตอนนี้เนี่ยจะขึ้นไปที่3ล้านหรือยังนะครับหลังจากอัพดาวอุปกรณ์ไปนะครับค่า HP ของเจ้าตัวละครด้วงผมเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น3ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าผมจะหยุดการอัพด้วงไว้แค่นี้นะเพราะก่อนจะถึงศึกดวลในวันเสาร์เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะอัพค่า HP ของเจ้าตัวละครด้วงได้ถึงที่ประมาณ3ล้าน5แสนนะครับหรืออาจจะใกล้เคียงนะครับในเมื่อด้วงของเรานะครับตอนนี้มีค่า HP ถึง3ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาด้วงของเรานะครับผมกับทีมปีศาจของเราเนี่ยไปลงในโหมดไต่เขาดูนะครับผมว่าทีมชุดนี้จะสามารถไต่เขาไปได้ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมจะใช้ในการไต่เขาในวันนี้นะครับและก็น่าจะเป็น line up ที่ผมจะนำไปลงศึกดวลปีศาจในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับสำหรับอันดับทีมปีศาจของผมตอนนี้นะครับผมก็จะอยู่อันดับที่40เลยนะครับเพราะรู้สึกว่าเมื่อ2วันที่แล้วจะมีคนมาตบผมลงจากอันดับที่ประมาณ30 กว่าๆได้เลยนะครับเพราะงั้นเราก็จะทำการมาตีคืนกันหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลื่อนไปเรื่อยนะครับผมว่าเราจะทำการตีใครดีนะครับเอาสักอันดับที่20บวกดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าผมจะสามารถตีเขาไหวหรือเปล่านะ9คนนี้แล้วกันนะครับผมอันดับที่19นะครับทีมเขาก็มีด้วงด้วยนะครับผมมีด็อกเตอร์จีนัทมีบีทคิงราชาน่านฟ้านะครับเรียกว่าทีมปีศาจของเขาเนี่ยขอบส้มกันทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการท้าสู้ดูนะครับผมว่าทีมชุดนี้ของผมเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะก็กดท้าสู้ไปเลยนะครับ ค่าพลังก็ไม่ห่างกันมากนะครับผมทีมผมค่าพลังรวมมากกว่า 200,000 นะเปิดมาก็จะเป็นทีมเขาได้เปิดก่อนนะครับผมเรียกว่าเกือบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้ เริ่มมาที่ยุงนะครับหลังจากนั้นก็บิทคิงนะครับผม ulti มานะ 500,000 ด้วงผมติดกระดูกหักนะครับแล้วก็โดนเจ้าตัวละครอย่างราชาใต้ดินตีมา ด้วงเขาก็เข้ามาต่อยต่อนะครับด้วงผมยังไหวอยู่นะครับผมแต่ก็เกือบตายเหมือนกันตัวทีมเขาก็โดนสะท้อนตายไปกันหลายตัวนะแล้วโบลอสผมก็เข้าไปเตะนะครับผม2ล้าน9แล้วด้วงผมก็งัดไปนะครับผมเมื่อกี้พีเด้งมาประมาณ1ล้านนะ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็เหลือตัวละครที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ และยุงเขาก็ ulti มาใน turn ที่2นะครับด้วงผมก็โดนไล่ตีไปนะครับแต่ยังถึกอยู่นะ และบิทคิงก็ ulti มานะครับ260,000ด้วงผมยังไม่ตายนะครับ อาชูราเขางัดมานะครับผมอาชูราผมก็ยังอยู่นะครับบิทคิงไล่ตีมาก็ยังอยู่นะครับ และโบลอสผมก็เข้าไปเตะบิทคิงตัวปัญหาตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและด้วงผมก็งัดต่อนะครับรอบนี้พีก็เด้งมา1.2 ล้านนะ ดรจีนัทก็ยิงธรรมดาไปนะครับ เข้า turn ที่3นะครับยุงเขาก็ ulti มาต่อนะด้วงผมยังอยู่นะครับ ด้วงเขางัดด้วงผมมาก็ยังอยู่นะครับยังไม่ตายนะแล้วก็โบลอสผมก็เข้าไปทำการเตะเจ้ายุงตัวปัญหาตายไปนะครับ แล้วด้วงผมก็เข้าไปงัดด้วงฝั่งตรงข้ามนะครับตายไปนะก็เรียกได้ว่าด้วงผมเนี่ยถึกใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่ายังถึกไม่พอนะเหมือนว่าเกือบจะตายเหมือนกันนะครับตอนที่โดนบิทคิงเขาไล่ตีมานะครับก็เดี๋ยวเรามาหาท้าสู้กับคนที่อันดับ15บวกเลยกันนะครับเอาใครดีนะผมก็จะขอเลือกเป็นคนนี้แล้วกันนะครับอันดับ11ในโหมดไต่เขาทั้งฝั่งปีศาจนะทีมเขาก็จะมีตัวตามนี้นะครับมีด้วงขอบแดงนะครับราชาทะเลลึก5ดาววัคซีนแมน5ดาวแล้วก็ตัวละครอย่างโกลีบาร์ด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาลองสู้ดูนะครับผมว่าทีมของผมเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะก็กดท้าสู้ไปเลยนะครับเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งทีมเขาได้เปิดก่อนหมดเลยนะครับผม โกลิบัส ulti มานะ แล้วก็ตัวละครราชาทะเลลึกก็ต่อยมานะครับ ไม่รู้ว่าทีมผมเนี่ยจะด้วงจะโดนกัดก่อนตายหรือเปล่านะครับ เพราะทีมผมเนี่ยค่อนข้างแพ้ทีมสายกัดก่อนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ เรียกว่าทีมเขาได้เปิดก่อนทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วงผมยังอยู่นะครับ ยังไหวอยู่นะโบลอสก็เข้าไปเตะเจ้าตัวละครอย่างด็อกเตอร์จีนัทเปิดก่อนไปเลยนะครับ ด้วงผมก็เข้าไปงัดต่อนะครับผม เร่งเลือดมาอีก1.2 ล้านนะ ด็อกเตอร์จีนัทยิงธรรมดาไปนะครับ อันนี้ยิงธรรมดาติดบทขี้ไปนะ เข้า turn ที่2นะครับโกลิบัสเขาก็จะเปิดมาเหมือนเดิม ulti มา damage 1.7 ล้านนะครับ เพราะเขา buff พลังโจมตีให้ตัวเองนะ ราชาทะเลลึกก็เข้ามาต่อยอีก1 ล้านนะครับ ทีมก็เลยโดนสะท้อนตายไปกันหลายตัว ด้วงเขาก็งัดด้วงผมมานะครับ แต่ว่าด้วงผมยังไม่ตายนะครับ ต่อไปโบลอสผมก็เข้าไปเตะราชาทะเลลึกทีมเขานะครับผมตายไปนะ แล้วด้วงผมก็จะเข้าไปงัดนะครับผมเพื่อฮิวเลือดเพิ่มขึ้นมา ฮิวเลือดทีละ1.2 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้ แล้วก็เข้า turn ที่3นะครับ ทีมเขาก็เหลือตัวละครด้วงเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ และด้วงเขาก็งัดด้วงผมมานะครับผม damage ที่ 700,000 น่าจะโดนสะท้อนแล้วก็ร่างโคลนหายไปนะครับ ด็อกเตอร์จีนัทก็ buff ให้ตัวเองหรือเปล่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ด้วงผมเนี่ยก็ทำการงัดด้วงเขาไปนะ แล้วก็โดนสะท้อนกลับมานะครับ ทีมผมก็เหลือเพียงแค่2ตัวละครเท่านั้น ด้วงเขาก็งัดมาใหม่นะครับผม damage 700,000 นะ แล้วโบลอสผมก็เข้าไปเตะนะครับ จะเตะตายไหม1.9 ล้านยังไม่ตายนะครับ แล้วด้วงผมก็เข้าไปงัดต่อตายหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับผมก็สามารถผ่านไปได้นะ แต่ก็ชนะมาได้เหมือนเกมที่แล้วเลยนะครับ คือเลือดด้วงของผมเนี่ยมันยังเหลือแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะครับ แปลว่าผมต้องไปอัพค่าเลือดของด้วงผมเนี่ยให้มันสูงกว่านี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะจบคลิปไปเดี๋ยวเรามาท้าสู้กับคนที่อยู่อันดับที่ 4 กันดีกว่านะครับ เพราะว่าค่าพลังทีมเขากับค่าพลังทีมผมเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองท้าสู้ดูว่าทีมผมจะไหวหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวทีมเขาก็จะเป็นตามนี้นะครับ มีด้วงขอบแดงนะ ก็มาลองสู้ดูนะครับผมว่าจะไหวไหมก็กดท้าสู้ไปเลยนะ จะเป็นทีมเขาได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับ เปิดมาที่ยุงนะครับผมทำการ ulti มา และด้วงก็เข้ามางัดต่อนะครับ บิทคิงก็เข้ามาตีธรรมดานะ ดรจีนัทก็ยิงธรรมดานกผมตายไป โซนิกมาตีติดบทขยี้นะครับ คือการที่ตัวละครอย่างด้วงผมติดบทขยี้หรือว่าติดกระดูกหักเนี่ยจะช่วยมันตายไวขึ้นมากๆเลยนะ และด้วงผมก็งัดไปนะครับ เลือดกลับมาที่1.2 ล้านเข้า turn ที่2นะครับ ก็จะเป็นยุงเขาได้ ulti มาเหมือนเดิมทำการฮิวเลือดเพื่อร่วมทีมทีมเขานะ และด้วงเขาก็งัดด้วงผมมานะครับ damage 600,000แต่ว่าด้วงผมยังอยู่ บิทคิงก็เข้ามา ulti นะครับผม damage 200,000นะ ด้วงผมติดกระดูกหักนะครับแล้วก็โดนบิทคิงไล่ตีมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็โบลอสผมเข้าไปเตะนะครับผม damage 1 ล้านนะครับแต่ว่าด้วงเขายังไม่ตาย แล้วด้วงผมก็เข้าไปงัดต่อนะครับด้วงเขาก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ทีมเขาก็เหลือเป็นแค่ยุงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะชนะไปได้นะสำหรับคู่นี้ บอลลอสผมเข้าไปเตะน่าจะปิดเกมนะครับก็บอลลอสผมเตะปิดเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของโหมดไต่เขาทางฝั่งปีศาจได้เป็นที่เรียบร้อยนะก็ถือว่าการปั้นด้วงในวันแรกนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับและในวันต่อๆไปเนี่ยผมก็จะทำการปั้นด้วงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะปั้นให้เลือดมันอยู่ที่ประมาณ3ล้าน5ก่อนที่จะถึงวันเสาร์นี้ให้ได้แล้วกันนะครับก็เป็นว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ